พายุโชว์ท่ายากแข่งกับปีใหม่ เป็นซุปตาร์ตัวน้อยที่หลายคนต่างเอ็นดูในความน่ารักของน้องสายฟ้าและน้องพายุ ไปตามๆกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้ก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองแสบมักจะติดตามแม่ชมไปทำงานด้วยทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวต่างประเทศหรือว่าอัดรายการ สาวชมก็มักจะพาลูกชายออกงานด้วยบ่อยๆ แถมเจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์คลิปอวดความน่ารักของลูกชายอยู่เสมอ ซึ่งคาแรคเตอร์ของทั้งสองหนุ่มนั้นก็แตกต่างกันมากๆล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมของโพลิพัสก็ได้ออกมาโพสต์คลิป ขณะที่น้องพายุกำลังแข่งกายกรรม ฉีกขาแข่งกับน้องปีใหม่ ซึ่งดูเหมือนว่าน้องพายุนั้นจะทำท่ายากนี้ไม่ได้แต่งานนี้กลับทำทุกคนอึ้งไปตามๆกัน เมื่อในที่สุดเจ้าตัวก็โชว์ท่าฉีกขาได้สำเร็จ จนสาวชมถึงกับออกอาการอึ้งลูกชายอย่างหนัก โดยทางด้าน ไอ จี โพลิพลัส ได้เผยว่ากายกรรมเปียงยางต้องเข้าแล้ว แฮชแท็กขาสั่นนิดหน่อย แฮชแท็กยุทำได้ง่าย แฮชแท็กพายุเป็นเด็กตลก ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าถึงจะทำท่ายากแค่ไหนแต่น้องพายุก็ทำได้อย่างสบายๆ ทำเอาสาวชมถึงกับหลุดขำไปกับความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องพายุเลยล่ะค่ะ
เก่งหน้าท้องดีดีดี
โอเค
หนักมากค่ะอันนี้อันนี้ไม่ไหวแน่เลย